สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอ้ำนะที่ช่องอั้มรถมือสองเกรด A กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้พามาชมนะเป็นรถมือสองนะ เป็นรถเก๋งมือสองอีกหนึ่งคันนะที่สภาพดีมากๆนะน่าใช้งานมากๆนะสำหรับคันนี้นะ เป็น Mazda CX3 นะปี 2017 ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะ คันนี้นะลูกค้ายังได้เป็นรถสีขาวเซรามิกนะคะเป็นสีพิเศษแบบนี้นะ สภาพสวยกริบมากๆเลยนะเลยอยากพามาชมกันนะ คันนี้ Mazda CX3 นะปี 2017 ราคาขายนะจะอยู่ที่ 575,000 บาท ไมล์แค่ 95,000 เท่านั้นเองนะลูกค้าก็สภาพเนี่ยถือว่าเรียบร้อยน่าใช้งานมากๆนะตัวเครื่องนะตัวบอดี้เนี่ยเดิมๆทั้งหมดเลยนะตัวกระจังหน้านะก็ยังใสๆสวยๆแบบนี้นะไม่มีริ้วรอยขีดข่วนให้เราเห็นเลยนะตัวของกระจังหน้านะก็เป็นสีเทานะล้อมกรอบด้วยโครเมียมแบบนี้นะแล้วก็แต่งมาด้วยโลโก้ของ Mazda ที่เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคันนี้สีสวยนะลูกค้าเป็นสีขาวเซรามิกแบบนี้ สีเดิมแน่นอนนะรอบคันเลยนะสภาพดีมากๆ ในส่วนของไฟคู่หน้านะจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะเป็นลูกแก้วกลมๆแบบนี้นะในส่วนของไฟ daytime ต่างๆเนี่ยก็จะเป็น LED ทั้งหมดแล้วนะคะในส่วนของไฟเลี้ยวเนี่ยจะลงมาอยู่ที่ด้านล่างนะคู่กับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะที่เป็นไฟ LED แบบนี้ นี่นะคะสภาพสวย พร้อมใช้งานเลยแหละนะคันนี้เปลี่ยนล้อแม็กมาให้นะคันนี้เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนล้อแม็กมาให้ มาพร้อมกับยางมิชลินนะคะคันนี้ ตัวของยางซีรีส์ยางนะ255/45 ZR18 นะคะก็สภาพยางเนี่ยถือว่าใช้กันอีกยาวๆเหมือนกันนะคะสวยมากๆนะหัวน็อตต่างๆที่เป็นหัวน็อตแต่งเนี่ยสภาพดีเลยนะลูกค้า คันนี้ได้ไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะแต่งหล่อมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะในส่วนของด้านล่างนะก็จะตกแต่งด้วยตัวกันกระแทกแบบนี้นะเป็นแถบสีเงินเมทัลลิกนะตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวเซรามิกแบบนี้นะในส่วนของกระจกมองข้างนะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะมีไฟเลี้ยวนะที่เป็น LED แบบนี้นะมือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะกุญแจนะจะเป็นกุญแจ smart key นะแบบนี้ เป็นปุ่ม push start นะสำหรับในส่วนของกันรอยแบบนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะดูสวยดูลงตัวมากนะคันนี้ในส่วนของกระจกหน้าต่างเนี่ยมีการติดคิ้วขอบกันสาดมาให้เรียบร้อยทั้ง4บานเลยนะในส่วนของด้านบนนะหลังคาเนี่ยนะ ตัวยางเนี่ยนะลูกค้าดูได้เลยนะว่ารถเนี่ยน่าจะจอดในร่มเป็นส่วนใหญ่เลยนะด้านบนหลังคาก็ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนหรือว่ารอยบุบรอยยุบนะไม่มีสนิมสีนะไม่ถลอกลอกล่อนนะคะตัวเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามแบบนี้นะสภาพเดิมๆนะคันนี้เป็นสีเดิมนะ นี่มีสปอยเลอร์นะพร้อมไฟเบรกดวงที่3ที่เป็น LED มาให้เรียบร้อยอันนี้คือ เดิมๆโรงงานทั้งคันเลยนะในส่วนของไฟท้ายนะ โฉบเฉี่ยวมากนะเป็นเอกลักษณ์นะสำหรับ Mazda แบบนี้ CX3 นะเครื่องยนต์นะเป็น Skyactiv Technology นะมีเซ็นเซอร์นะกะระยะถอยเนี่ย นะถึง 4 จุดด้วยกันด้านล่างนะจะเป็นตัวไฟทับทิมนะไฟสะท้อนแสงทับทิมเป็นตัวสะท้อนแสงแบบนี้จะไม่ได้มีหลอดไฟนะคะจะเป็นแค่ตัวสะท้อนแสงนะในส่วนของท่อไอเสียเนี่ยจะเป็นท่อคู่ เขาใส่ตัวครอบมาให้แล้วนะตัวครอบที่เป็นลายเคฟลาแบบนี้นะเป็นครอบคาร์บอนกันร้อน นะทั้งสองข้างเลยใส่มาให้ครบหมดแล้วอ่ะคันนี้นะมีกล้องสองภาพขณะถอยด้วยนะแล้วก็มีทั้งเซ็นเซอร์ทั้งกล้องเนี่ยขับง่ายมากๆนะคะ ในส่วนของ โลโก้นะตามกระจกต่างๆเนี่ยมีครบทุกบานนะคะลูกค้ารถเนี่ยไม่เคยมีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำ แล้วก็ไม่มีชนหนักด้วยนะเดี๋ยวพาชมโครงสร้างกันนิดนึง มาดูนะที่ตัวโครงสร้างกันหน่อยนะหัวน็อตเนี่ยนะไม่มีถูกถอดถูกไขนะไม่มีรอยประแจไขนะลูกค้าสังเกตรอยเม็ดอาร์คแบบนี้นะยังคงเรียงตัวกันสวยนะตะเข็บรอยพับต่างๆนะไม่มี สีโป๊ทับแน่นอนนะตะเข็บสวย นี่นะตัวซีลนะมีครบถ้วนหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยถูกถอดถูกไขนะเดิมๆทั้งหมดเลยนะ รอยเม็ดอาร์คนะยังอยู่ชัดเจนนะทั้งซ้ายและขวานะหัวน็อตเนี่ยไม่มีการถอดการไขแน่นอนนะไม่มีรอยประแจนะคะตะเข็บรอยเม็ดอาร์คนะคะยังคงเรียงตัวกันสวยตลอดแนวแบบนี้เลยนะ คันนี้นะน่าใช้งานมากๆนะสำหรับ Mazda CX3 แบบนี้นะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะก็จะมีถาดรองขึ้นรูปมาให้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราลองเปิดดูกันนิดนึงนะในส่วนของ ยางอะไหล่ด้านล่าง เรียบร้อยมากนะคันนี้มีครบถ้วนนะตัวยางอะไหล่เนี่ยเป็นยางอะไหล่ที่ติดมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอยู่ครบ นะ โครงสร้างบอดี้เนี่ยเดิมทุกอย่างเลยนะคะลูกค้า เปิดให้ดูรอยเม็ดอาร์คกันนิดนึง นะเห็นรอยเม็ดอาร์คไหมคะ แบบนี้นะรถเรานะสภาพเดิมๆนะคะลูกค้าไม่มีชนหนักแน่นอนนะเป็นรถคัดเกรด นะคะ แบบนี้เลย นะรอยเม็ดอาร์คนะยังคงเห็นได้อย่างชัดเจนนะแล้วก็ซีลนะที่เป็นซีลทางมะพร้าวเนี่ยยังคงเป็นสีไข่ไก่ที่เป็นสีเดิมมาจากโรงงานแบบนี้อยู่นะคะ ไม่มีการดัดแปลงแก้ไขเนาะก็สภาพเนี่ยนะต้องถือว่าคันนี้สภาพ 95% เลยนะ เลขไมล์ประมาณ 90,000 กว่ากิโลนะถ้าเทียบกับจำนวนปีเนี่ย ต้องถือว่าใช้มาปกตินะคะไม่ได้เยอะอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้าง สำหรับนะในส่วนของตัวแผงประตูด้านข้างเนี่ยนะคะก็ Mazda นะเขาขึ้นชื่อเรื่องความสปอร์ตอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการตกแต่งต่างๆเนี่ยนะคะจะออกแนวสปอร์ตมากๆนะอย่างเช่นคันนี้นะตัวแผงประตูเนี่ยจะตกแต่งด้วยผ้าที่เป็นผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะวัสดุที่เป็นกำมะหยี่เนาะแล้วก็ในส่วนของพนักวางแขนนะจะเป็นหนัง บุนิ่มนะสีออกแดงแบบนี้นะ เป็นสี ที่แบบดูแลให้อารมณ์แบบแนวสปอร์ตมากๆนะในส่วนของการตกแต่งต่างๆเนี่ยก็จะเป็นลายเคฟลาร์นะคะมาดูนะในส่วนของบันไดบ้างนะตัวบันไดของรถเนี่ยนะรอยเส้นสันต่างๆเนี่ยยังคมนะไม่ได้มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะหัวน็อตต่างๆนะทุกจุดนะเดิมๆนะรอยสีมาร์กโรงงานแบบนี้ยังอยู่นะคะ ก็สภาพเดิมนะลูกค้าหัวน็อตไม่มีการถูกถอดถูกไขนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะค่อนข้างที่จะเป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะตัวเบาะเนี่ยนะคะก็ ต้องบอกว่า ออกแบบมาได้ดีเลยนะคะเพราะว่าในส่วนของตัวเบาะเนี่ยมีทั้งเบาะหนังนะผสมกับตัว กำมะหยี่ แบบนี้นะในส่วนของเบาะหนังเองเนี่ยนะก็มีตัวรูที่เป็นรูระบายความร้อนแบบนี้นะนั่งแล้วไม่ร้อนนะคะตัวเบาะเนี่ยปรับพับแยกได้นะ60-40นะลูกค้าตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้แบบนี้นะเผื่อเวลาที่เราจะบรรทุกของที่มีความยาวเนี่ยนะสามารถ พับเบาะลงแบบนี้ได้เลยนะ ในส่วนของ ตัวเบาะเนี่ยมีที่ล็อกคาร์ซีทให้แบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านไหนที่มีเด็กเนี่ยเด็กเล็กๆเนี่ยไม่ต้องกังวลนะ สามารถล็อกคาร์ซีทได้นะคะ ด้านบนเพดานนี่ สะอาดสะอ้านนะคะลูกค้าไม่มีรอยเขียนอักขระใดๆทั้งสิ้นนะแล้วก็ในความที่เป็นเบาะแบบนี้นะก็ นั่งสบายนะรอยยับรอยย่นเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีเลยนะ ตัวนี้สภาพดีมากนะมือจับเป็นโครเมียมแบบนี้นะแผงประตูด้านข้างนะทั้งซ้ายและขวาเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนให้เห็นเลยนะ คันนี้ต้องบอกว่าสีเนี่ยสวยมากๆนะจะขาวก็ไม่ใช่ขาวซะทีเดียวนะก็เป็นขาวมองอีกมุมนึงก็จะออกเทาๆนะคะ ในส่วนของแผงประตูด้านหน้ากันบ้าง นะ นี่ Mazda นะออกแบบมาได้สวยงามมากนะในส่วนของแผงประตูนะที่เป็น วัสดุที่เป็นตัวของกำมะหยี่ นะไม่มีริ้วรอยขีดข่วนนะลูกค้า สภาพดีเนาะแต่ด้วยความที่เป็นกำมะหยี่นะสีมันก็จะไม่ได้เรียบเสมอกันนะแบบนี้ตัวหนังเนี่ยนะวัสดุยังคงเงา นะแล้วก็ไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะแผงประตูแต่งด้วยลายเคฟลาแบบนี้นะกระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง4บานฝั่งคนขับเป็นออโต้เซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกนะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะ รอยขีดข่วนเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยนะคะ สภาพดีจริงๆนะประตูเดิมๆนะรอยเม็ดอาร์คแบบนี้ยังอยู่นะแม้กระทั่งตัวลูกยางนะคะแบบนี้ เดิมๆโรงงานทั้งหมดเลยนะคะลูกค้า ใครนะที่มองหารถนะใช้งาน เล็กกระทัดรัดนะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะคะลูกค้าแผ่นเพจต่างๆเนี่ยอยู่ครบถ้วนทั้งหมดเลยนะ น่าใช้งานนะต้องบอกเลยว่าน่าใช้งานจริงสำหรับ Mazda CX-3 นะ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีแบบนี้นะแล้วก็ตัวนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูแบบนี้ นะ ตัวของเบาะเนี่ยนะก็เป็นเบาะหนัง ตัดกับ ตัวเบาะกำมะหยี่นะเบาะหนังสีดำเดินตัดด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นะตัวเบาะเนี่ยถือว่าสภาพดีเลยนะลูกค้า รอยยับรอยย่นเนี่ยมีนะเฉพาะฝั่งคนขับเนี่ยจะอาจจะเยอะหน่อยนะตัวรอยยับรอยย่นแต่ว่าฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่มีรอยยับรอยย่นให้เราเห็นเลยนะในส่วนของคอนโซลกลางนะมีช่องเก็บของด้านหลังนะช่องวางของด้านหลังแล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำนะ2ช่อง ในส่วนของแผงควบคุมนะวิทยุเครื่องเสียงเนี่ย นะจะอยู่ที่คอนโซลกลางทั้งหมดเลยนะเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะตัวถุงเกียร์เนี่ยเป็นหนังสีดำนะแต่งด้วยสีแดงแบบนี้หัวเกียร์ก็หุ้มหนังเช่นเดียวกันสภาพดีมากนะคะ ในส่วนของจอนะก็จะมีจอหน้าจอเป็นระบบสัมผัสมาให้นะในส่วนของคอนโซลหน้านะลูกค้าดูได้เลยนะสะอาดกริบ นะไม่มีริ้วรอยขีดข่วนหรือว่าติดคราบกาวมาให้เราเห็นเลยนะ สภาพดีจริงๆนะแล้วก็ในส่วนของตัว Mazda เนี่ยนะคะจะมีในส่วนของ หน้าจอนะที่เป็นมาตรวัดความเร็วเนี่ยนะ จะสะท้อน ที่กระจกด้านหน้า นะจะเป็นตัวสะท้อนแบบนี้นะที่กระจกด้านหน้าตัวนี้มันจะพับเก็บลงเวลาที่เราดับเครื่องนะเวลาที่เราสตาร์ทรถเนี่ยตัวเนี้ยจะตั้งขึ้นมาเวลาที่เรามอง นะตัวมาตรวัดเนี่ยไม่จำเป็นต้องก้มลงมา ที่ด้านล่างนะสามารถมองตรงไปที่หน้ารถได้เลยเราจะเห็นความเร็วในขณะขับขี่ของเราเลยนะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถให้ชมกันนะคะ ขออนุญาตเข้าไปนั่งในรถนิดนึงนะคะ มาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะตัวมาตรวัดเนี่ยจะเป็น1วงกลมนะแล้วก็จอแสดงผลเนี่ยจะมี2ฝั่งที่เป็นดิจิตอล นะทางฝั่งซ้ายฝั่งขวานะจะบอก เกณฑ์น้ำมันนะอุณหภูมิ นะก็ตัวเลนส์ของน้ำมันนะคะแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์เนี่ย 95,282 กิโลเมตร นะพวงมาลัยก็ตกแต่งด้วยลายเคฟลาเช่นเดียวกันนะเป็นมัลติฟังก์ชันสามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะในส่วนของคอนโซลหน้าเนี่ยนะตัวของช่องแอร์เนี่ยเป็นวงกลมทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของช่องแอร์ตรงกลางเนี่ย นะที่จะทำออกมาให้มัน ดูเนียนสนิทไปกับตัวของคอนโซลด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะตัวของ การตกแต่งต่างๆก็จะมีลายเคฟลานะหนังสีดำเดินตัดด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นะออกแนวสปอร์ตเลยนะในส่วนของมาตรวัดนะความเร็วเนี่ยนะตัวนี้ จะสามารถมองทะลุไปเห็นนะในส่วนของความเร็วนะโดยที่ไม่ต้อง ละสายตาจากถนนเลยนะตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะก็มาดูนะในส่วนของเครื่องเสียงต่างๆนะการปรับอุณหภูมิ ต่างๆนะก็ต้องบอกว่า ทุกอย่าง ถือว่าทันสมัยค่อนข้างทันสมัยเลยนะตัวของหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นระบบสัมผัสแบบนี้นะมี ตัว Navigator ด้วยนะมี Navigator ด้วยตัวนี้ กดได้ทั้งที่หน้าจอนะคะลูกค้าหรือว่าตรงคอนโซลกลางแบบนี้นะตัวควบคุมเนี่ยนะบางทีคนขับรถเนี่ยอาจจะไม่ได้ละสายตาจากถนนเนี่ยคนที่นั่งด้านข้างก็สามารถ ปรับหรือว่ากดได้เช่นเดียวกันนะตัวนี้มีเนให้นะแบบนี้ โอ้สวยๆเลยนะแล้วก็คอนโซลเนี่ยนะตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นหนังสีเดียวกับที่อยู่ที่แผงประตูด้านข้างนะแล้วก็ลายเคฟลาแบบนี้นะมีช่องเสียบ AUX USB นะช่องใส่ CD ให้นะมีให้ครบเลยนะ AUX USB ที่ใส่ตัว SD card ก็มีนะคะลูกค้าแบบนี้ต้องบอกว่าคันนี้นะเป็นรถที่ตอบโจทย์นะอาจจะเป็นวัยรุ่น นะหรือว่าคนที่ชอบรถ ไซส์ขนาดไม่ใหญ่มากนะแต่เครื่องยนต์เนี่ย 2,000 ซีซีเลยนะต้องถือว่า ตอบโจทย์จริงๆนะคันนี้นะราคานะตอนนี้เราขายอยู่เพียงแค่ 175,000 บาทเท่านั้นนะแต่ว่าสภาพเนี่ยใหม่กริบเลยนะคะด้านบนเพดานเนี่ยนะจะมีกล่องใส่แว่นตาต่างๆนะไฟทุกดวงเนี่ยนะสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะฟังก์ชันทุกอย่างเนี่ยลูกค้าสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะเครื่องเสียงต่างๆนะก็ สามารถปรับนะ ตัวของ หน้าจอเนี่ยสามารถปรับได้จากตัวพวงมาลัยด้วยนะแล้วก็ ในส่วนของเครื่องเสียงเนี่ยก็ตรงนี้เลยนะตรงคอนโซลกลางเนี่ยนะคะ คอนโซลกลางจะสามารถ เพิ่มเสียงลดเสียงปรับ ได้ทุกอย่างเลยนะหรือว่าจะกดที่ตัวหน้าจอก็ได้นะลูกค้าสามารถเลือกได้ สะดวกสบายจริงๆนะสำหรับคันนี้นะต้องบอกเลยว่า เป็นรถที่น่าใช้ นะคะเป็นรถที่น่าใช้งานค่อนข้าง แบบน่าสนใจจริงๆนะเดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงนะตัวของโหมดการขับขี่นะก็มีโหมดสปอร์ตให้เลือกด้วยนะอัตราการเร่งนะเวลาวิ่งทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยนะใช้โหมดสปอร์ตขับก็ต้องบอกว่าอัตราการเร่งเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมนะในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าแล้วก็ตัวห้องเครื่องด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ มาต่อกันนะในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้านะฝากระโปรงเดิมๆโรงงานนะโลโก้ของ Mazda นะตัวนี้เดี๋ยวให้เห็นนิดนึง ตัวโลโก้ของ Mazda แบบนี้นะคะ รอยเม็ดอาร์ครูกลมนะชัดเจน ในส่วนของสติกเกอร์น้ำยาแอร์ต่างๆนะสัญลักษณ์มอก.แบบนี้นะติดที่ฝากระโปรงเนี่ยฝากระโปรงเดิมโรงงานแน่นอนนะตัวของเส้นรีซีทต่างๆนะตาม ขอบฝากระโปรงเนี่ยก็เดิมๆทั้งหมดเลยนะไม่มีรอยโป๊สีทับ ในส่วนของหัวน็อตนะลูกค้าสังเกตนะว่าหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยประแจไขนะทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะรอยเม็ดอาร์คนะตามหัวโช้คต่างๆ แบบนี้ นะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมๆทั้งหมดเลยนะลูกค้า ส่วนเครื่องยนต์นะก็เป็นเครื่องยนต์เดิมนะลูกค้าเห็นรอยสีมาร์กไหมคะรอยสีมาร์กตาม ข้อต่อต่างๆนะจะมีรอยสีมาร์กจากโรงงานแบบนี้นะ เครื่องยนต์เดิมนะไม่เคยแก้ไขดัดแปลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องไม่เคย heat นะไม่เคยเปลี่ยนเครื่องไม่เคยเปิดฝาสูบนะทุกอย่างเดิมๆทั้งหมดเลยลูกค้าท่านใดนะที่สนใจนะอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับ Mazda CX-3 คันนี้นะสามารถสอบถามอ้ำเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ 0888947474 นะอ้ำประจำอยู่ที่เต็นท์ต้นยูสคานะอยู่ซอยเสรีไทย 64 นะลูกค้าอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะสามารถโทรมาสอบถามเส้นทางกันได้นะคะ 0888947474 นะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามช่องอั้มรถมือ2เกรด A ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยนะคะเวลามีรถเข้าใหม่นะรถสวยๆจะมารีวิวให้ชมกันเพิ่มเติมนะคะสำหรับคลิปนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ